สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ วันนี้เราอยู่กัน2คนครับเหลียวบุรีรัมย์ครับ แล้วก็ผมครับผู้ ทำคลิปเองครับ แล้วก็ผู้บรรยายครับ ในนามเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ พวกเราจะย้ายกัน2คนครับวันนี้ ทีมงานหายหมดแล้วครับ หน้างานนี้เหลียวต้องรับผิดชอบครับ control เจ้า สุรข้าวเบอร์33ครับ717220ครับ โดยเหลียวบุรีรัมย์ครับ เราจะ เอารถขึ้นด้านบนกันครับเนาะแล้วจะเอา เจ้า XCMG ขึ้นมาครับ ก็ไว้ทางให้เขานิดนึง ไปเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย โอ้ยางกับพอยางเนาะ อะไรหนุนไปล่ะ หนุนนะเออ อยู่แล้ว <laughs> อะไรเอ้ยเนี่ย ต้องหาอะไรหนุนแล้วครับไม่ไหวแล้วไปละไปละไปละ เป็นที่โนนนะ ครับออกมาแล้วครับผมกับเจ้า XCMG XE 215C ครับ กระตนโดยเหลียวบุรีรัมย์ครับเจ้าฟันปีศาจครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่หน่วยที่2ครับยังไม่ได้ไปหาทีมงานที่ งานอีกหน้างานหนึ่งกันเลยครับเนาะวันนี้เราอยู่กับเหลียวก่อนไปเหลียวย้ายรถไปทำการที่ อีกแปลงนึงครับผมเป็นแปลงโคกหนองนาครับ3 ไร่ครับงานของพัฒนาชุมชนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม มาดู ทักษะของ เหลียวบุรีรัมย์ครับ นี่ก็ทางสัญจรครับ รถขนดินครับผม ขบวนเลย ขับเองขึ้นเองครับ จืดจืดครับ โอเคโอเค ปึ๊บครับยกล้อกันแล้วครับผมเนาะ อ้าว มา ตรงมาเลยตรงมาเลยแจ๋วแจ๋ว พอดีแหละ มา เลี้ยวจะเป็นคนใจนิ่งมากครับใจเย็นครับทำงานเคลื่อนรถค่อยๆเคลื่อนครับค่อยๆขยับครับเพื่อความปลอดภัยครับเนาะ เอา ดีตัวครับผมเนาะ ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวเลี้ยวออกมานิดนึงเด้อ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว นิดนิดนิด แจ๋ว ไปไปไปได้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  เดี๋ยวจะไปดูท้ายให้น้องครับ เบาเบาลูกเพ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา ว้าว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  ต้องให้ชิดครับเพราะน้ำหนักมันจะได้ครับผม เรียบร้อยครับผม กับการขึ้นรถ เทรลเลอร์ของพวกเราครับ ย้ายไม่ไกลครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับไปแบบคลานไปเรื่อยๆครับผมทีมงานพวกเรา เสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับโดยเหลียวบุรีรัมย์ วันนี้เราอยู่กันสองคนครับ หากินกันสองครับวันนี้ อ๋อ จุย ทางนี้จะล้ำมานิดนึง เลี้ยวพอได้ไหมมาดูได้มันล้ำมานิดนึง นิดหน่อยนะแต่ยิงหัวออกนิดนึงโอ้ยชนในเหยียบปีกพอดีเลยว่ะ นิดนึงไม่ได้หรอก ไปครับพวกเราเดินทางกันครับ เดี๋ยวคันนี้ไปก่อนได้เดี๋ยว เราจะเดินทางไปพิกัดโคกหนองนาครับบ้านกุดโคลนครับผม ข้ามตำบลไปครับเป็นตำบลห้วยสำราญครับ โอ้ซิ่งเหลือเกินเว้ย ต้องกลับมาเอารถคันนี้ครับเนาะไปถึงพื้นที่ครับค่อยกลับมาเพราะว่าพวกเรา ไม่มีใครช่วยขับวันนี้ครับอยู่กันสองคนครับผม โอ้โหคันนี้สวยครับผมมิตซูครับ เจ้าครับผมหกล้อแถวนี้มันจะสวยๆครับหล่อๆไป ทางใครทางมันครับผม จะมาเบียดแซงไม่ได้ครับ เนาะ มีสิทธิ์วิ่งกันทุกคน ออกเดินทางแล้วครับผมกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม ย้ายที่ทำการใหม่แล้วครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับพวกเรา เริ่มงานนะครับเริ่มไปต่อครับ น่าจะไปถึงแปลงก็เคลียร์เรื่องเคลียร์เสร็จก็เที่ยงครับกินข้าวแล้วน่าจะได้ลงลุยกันต่อเลยครับผมกับงานโคกหนองนาครับพวกเราเร่งรีบมากๆครับช่วงนี้ งานก็ถาโถมเข้ามาเนาะ เป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ ช่วงที่งานออกครับผมช่วงนี้เราก็จะเร่งทำงานกัน แล้วเราก็ปีนี้ก็ถือว่าโชคดีครับได้ทั้งงานอบตงาน กรมชลประทานงาน อำเภอครับ งานอบตงานเทศบาลครับที่ให้พวกเราได้มีโอกาสได้รับใช้ครับ ฝากผลงานไว้กับหลายๆอบตครับปีนี้ เป็นนิมิตหมายที่ดีครับในการทำงานเนาะ กับอาชีพพวกเราครับ อาชีพรถขุดครับผม นี่ฮะ เหลียวบุรีรัมย์ครับ แต่ผมมองถือว่ามืออาชีพครับผมเนาะ น้องมืออาชีพเรื่องของการขับรถย้าย การขับรถแมคโคร การขุดบ่อ ยิ่งการขุดโคกหนองนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ครับเนาะ คนต้องมีประสบการณ์จริงฝีมือจริงครับ ที่จะหากิน ขับโคกหนองนาได้กินกันเนาะ เป็นงานที่ปวดหัวครับ ต้องมาอ่านแบบวางแผนครับ ไม่เหมือนกับเราขุดขอโทษนะครับ ไม่ว่าพาดพิงถึงใครเหมือนกับเราขุดรถหกล้อหรือรถ ขุดสายดำครับเนาะมันก็จะอีกอย่างหนึ่ง สายไฟก็ต่ำครับเราพอดีได้ไม้ขอบคุณครับเนาะเมื่อกี้ คุณตาหรือว่าชาวบ้านตรงนี้นะเอา มีดมาให้พวกเราพอดีไม้เราหักครับ นี่ฮะสิ่งสำคัญในการทำย้ายรถครับ ถ้ามีไม้อย่างนี้ครับ เพื่อที่จะ ให้มันรูดไปกับสายไฟครับ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานของพวกเรา พวกเราก็ใช้10 ล้อย้ายครับถือว่าพื้นที่ไม่ไกลครับ ก็ไม่มีปัญหาครับย้ายใกล้ๆครับรถก็ไม่ได้ วิ่งใช้พละกำลังมากมายครับ ระยะทางจากนี้ที่ไปประมาณ 7-8 กิโลครับ สถานที่ย้ายพวกเราวันนี้ครับ ก็ต้องไปย้ายแล้วก็รถลงเรียบร้อยนะครับแล้วค่อยมากลับมาเอา รถ ของ ทีมงานครับพอเลี้ยวครับผมเลี้ยวบุรีรัมย์ครับถือว่าน้องโอเคมากๆครับวันนี้ตื่นทำงานตั้งแต่ตี 5ครับ นี่ฮะ ถือว่าโอเคมากๆครับ ตื่นตี 5ก็ทำงานเลย เพราะว่าเราถ้ามัวแต่รอ2 โมงทำงานป่านนี้เราก็ยังไม่ได้ย้ายครับ เหลียวเลยจัดตั้งแต่ตี 5ครับ เพื่อที่จะ ให้จบงานนะฮะเนาะเก็บงานให้จบตั้งแต่ตี 5ครับ ว่าโอเคมากๆนะครับ นะฮะ ถือว่า ควบคุมงานได้ตัวเองได้อย่างดีกันเนาะ เพราะว่าเราก็รู้เนาะเราไม่ต้องมาบอกกันครับโตๆกันแล้วเนาะหน้างานที่ตื่นมายังมีอะไรทำก็ล้างหน้าแปรงฟันก็ลุยเลย บางทียังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันก็ลุยก่อนเลยครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจทีมงานพวกเราครับผมกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม กับทำการย้าย หน้างานใหม่ครับโคกหนองนาโมเดลครับแปลงต่อไปครับเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ สวัสดีครับ